ไอทีประจำบ้านสวัสดีครับ มาดูการเปลี่ยน RAM NAS Synology อีกครั้งหนึ่งนะครับ ครั้งที่แล้วผมเปลี่ยน RAM เป็นตัว DDR4 Bus 2666 เป็นยี่ห้อ HyperX 16 กิกนะครับ สามารถใช้งานได้นะ ซึ่งผมรู้สึกว่าใช้งานไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ ใช้ก็ไม่เกิน8กิกเท่านั้นเอง รู้สึกเสียดายแรมนะครับ ก็เลยกะว่าจะเปลี่ยน Memory เป็นตัวที่น้อยลงนะครับ ก็คือใส่แค่ 8 บวกกับ 2 ก็เป็น 10 กิกก็น่าจะเหลือเฟือเพียงพอนะครับ ก็เลยซื้อ Memory ตัวนี้เป็น HyperX เป็น Kingston นะครับ ซึ่งมีข้อจำกัดว่าที่ผม test นะ จะเป็นโค้ดตัวนี้นะครับ ซึ่งอยู่หน้า IB ก็คือเป็นค่า CL15 ตัวที่แล้ว Memory 16 กิกตัวนั้นก็ CL15 เหมือนกันนะครับ ก็เลยซื้อ CL15 มาใช้ ผมไม่เคยใช้ CL เบอร์อื่น ซึ่งหลายๆท่านที่เปลี่ยนไปแล้วบอกว่า CL เบอร์อื่นมันใช้ไม่ได้ ผมก็เลยซื้อ 15 มาเพื่อยืนยันแค่ CL15 นะครับ ตัวนี้รหัสอื่นๆก็เป็นรหัสตัวที่มีความหมายของเขานะครับ เราดูหลังตัว S แล้วก็ก่อน IB นะครับ ก็คือเป็น 15 ตัวนี้เป็น Cache Latency นะครับสำหรับตัว NAS Synology ก็ผมทดสอบเฉพาะ CL15 ถ้าเกิดใครจะซื้อนะครับ ให้ซื้อ CL15 ดูชัดๆนะครับ ตัวนี้ CL15 ลองมาดูไปพร้อมๆกัน ซึ่งผมเองก็ต้องลุ้นเหมือนกันนะ ซื้อมาใช้งานนะครับ ตัวนี้ ก็ถามว่าโอเคไหม ก็ถือว่าคุ้มค่าครับ ถ้าสามารถเปลี่ยนได้ ใช้งาน NAS Memory เยอะๆ ก็โอเคนะครับ จะสามารถติดตั้งสวิตช์อื่นได้ ดูใกล้ๆ ดูชัดๆนะครับ ตัวนี้เป็น CL15 เป็นสเปคเดียวกันกับที่ผมทดสอบใส่ตัว 16 กิกเลยนะครับ ในการเปลี่ยนแรมนะครับ ก็ให้ถอดตัวฮาร์ดดิสก์ออก 1 ลูก ซึ่งเป็นฮาร์ดดิสก์ทางขวาติดกับตัวเมนบอร์ดนะครับ คุณจะเห็นบริเวณช่องใส่แรมอยู่ทางขวามือแบบนี้ แล้วเราก็เอา memory ตัวนี้นะครับ ดูโค้ดอีกทีหนึ่ง ถ้าจะซื้อให้ซื้อ CL15 นะครับ ให้ทุกท่านลองดูใน YouTube แล้วก็ดูการทดสอบของคนอื่นนะครับ ว่ามีทดสอบกับแรมที่เป็น CL เบอร์อื่นหรือเปล่านะครับ บางทีถ้าเกิดมีการทดสอบแล้วค่อยซื้อตามนะ ผมไม่แน่ใจว่า CL เบอร์อื่นจะใช้ได้หรือไม่ก็หากใครทดสอบแล้วรบกวนคอมเมนต์ให้ผมหน่อยว่า CL เบอร์อื่นก็ใช้ได้นะครับ แต่ผมไม่กล้ายืนยันนะ ผมยืนยันเฉพาะ CL15 นี่แหละนะครับ ให้ดูตัวนี้นะครับ อัพ แล้วก็ใส่เข้าไป โอเค เสร็จแล้วครับ หลังจากนั้นก็เปิดเครื่องครับ เท่าที่เคยเจอก่อนหน้านี้ สำหรับคนอื่นที่ทดสอบนะครับ ถ้า Memory ใช้ไม่ได้มันจะบูตไม่ขึ้นนะครับ โอเคมาแล้วครับ รอนานนิดหน่อย ผมไม่แน่ใจว่าเขาทำการสแกนตัว Memory ก่อนหรือเปล่านะครับ ไฟติดหมดแล้ว โอเค
หลังจากที่ใส่ตัว Memory 8 GB เข้าไปแล้วนะครับ ก็ บูตขึ้นใช้งานได้ แต่เรามาดูกันว่าจะเจอแรมหรือเปล่านะครับ ให้เข้ามาที่ Control Panel แล้วก็มาที่ Information Center นะครับแล้วก็มาที่แท็บ General คุณจะเห็นฮาร์ดแวร์นะครับเนี่ย Total Physical Memory ก็คือ8บวก2เดิมนะครับ เป็น 10 กิก ผลก็คือได้ครับ ถ้าคุณซื้อแรมมาเพิ่มจะซื้อ8 กิก นะครับ ให้ซื้อแรม HyperX ค่า CL15 ตามที่แนะนำนะครับ หรือจะเป็น 16 กิกก็ได้ รวมกันเป็น 18 กิกก็ CL15 นะครับ ถ้าเกิดใครมีคำถามหรือคนที่มีข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ หากใช้ CL เบอร์อื่นแล้วได้ช่วยคอมเมนต์ให้ผมหน่อยว่ารุ่นไหนยี่ห้ออะไรนะครับ จะเป็นการดีสำหรับท่านผู้ชมท่านอื่นที่มีแรมอยู่แล้วหรือจะซื้อเพิ่มนะครับ ถ้าเกิดใครมีคำถามก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยสำหรับคลิปนี้ก็มาเพียงเท่านี้ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ